สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภุสุคน มื้อนี้มายังเบิ่งข้างหลังผมพี่น้องนะครับเบิ่งนะครับ แผ่นมึงเลยครับพี่น้อง พามาเบิ่ง การเก็บเกี่ยวของข้าว ไก่ทองคำกข89พี่น้อง อายุก็ประมาณ90มื้อถึง100มื้อพี่น้องของทพ่อเพิ่นเฮ็ดนะครับอยู่สารคามเนาะมื้อนี้มาเบิ่งพันธุ์ข้าว ไก่ทองคำ89นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวนาปรังที่อายุสั้นพี่น้องอายุสั้นแล้วก็ดูแลง่ายต้นบ่สูงพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์ข้าวพันธุ์นี้ก็ลองสอบถามมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมติดลองพยายามจัดหาให้ได้อพี่น้องผู้ใด เพจข้าวนาปรังข้าวนาปรังพันธุ์นี้เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องข้าวเจ้า แถวบ้านผมข้าวเจ้าก็จะขายเจียวหรอกขายเลยเป็นข้าวเปียกนะครับข้าวเปียก ตอนนี้ราคาก็เริ่มต้นที่7 บาทพี่น้อง7 บาทโลละ7 บาท มาเบิ่งระยะ การของเพิ่นนี่คือ ทั้งเพิ่นน่ะ4 ไร่พี่น้อง4 ไร่ สิได้จักตันเนาะผลผลิตเพิ่น มาเบิ่งนำกันมื้อนี้กะ ช่องตระกูลกอพอเพียงกะนำสาระดีๆมาฝากเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเกี่ยวว่าเฮาสิได้เกี่ยวจังใดเม็ดเป็นจังใดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขาสิได้น้อยได้หลายท่านใดเนาะโอเคครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไปเบิ่งนำกันครับ ครับบรรยากาศรถเกี่ยวมาแล้วพี่น้องนะครับมาเบิ่ง ว่าเฮาเกี่ยวเขาเฮา กข89นะครับของไก่ทองคำนะครับว่า ผลผลิตที่ได้ส่ำใดเนาะ ในเนื้อที่4 ไร่พี่น้องเฮ็ด4 ไร่ตรงนี้เนาะ ของพ่อเฮ็ดไว้นะครับมาเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดเนาะ โอเคครับผมไปเบิ่งนำกัน ครับใส่รถคูโบต้าได้พี่น้องนะครับคูโบต้า2 คันเลยครับ ซอยกัน2 คันเลย คันหนึ่งลงแล้วนะครับคันหนึ่งกำลังลงพี่น้องนะครับ ใช้รถคูโบต้าเจียวนะครับไก่ทองคำ89นะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นเนื้อที่4 ไร่เนาะ มาดูสิว่าผลผลิตจะออกมา ได้มากได้น้อยเท่าไหร่เนาะมาลุ้นกัน โอเคครับผม รถเจียวคูโบต้านะครับ DC 105X พี่น้อง นะครับคูโบต้า DC 105X 2 คันเลย นะ มาเบิ่งว่าที่เป็นเม็ดเป็นหน่วยทำใดพี่น้องนี่ครับ ก็ถือว่าหมากดีครับหมากดี ได้สนับกับรู้กันนะ มาลุ้นกัน ครับสำหรับการเฮ็ดนาปรังรอบสองนะครับของคุณพ่อเพิ่นก็จะหว่านช่วงเดือนมีนานะครับมีนา หลังจากปีใหม่มานะครับ กุมภามีนามาเนาะพี่น้องช่วงแล้วแต่น้ำว่าน้ำเราสะดวกตอนไหนนะครับเนาะ พอดีทางบ้านผมมันมีชลประทานพี่น้องก็คือน้ำมันสะดวกตลอดเวลานะครับ ก็หว่านประมาณเดือนมีนาครับมีนาเมษาพฤษภานะครับเขา ประมาณนี้ก็จะได้ประมาณ90มื้อไปหา100มื้อนะพี่น้องนี่ครับ สำหรับ พันธุ์ข้าวไก่ทองคำ89นะครับ นี่ครับกำลังเกี่ยวงามๆเลยพี่น้องต้นบ่สูงครับต้นเตี้ยๆครับ ลำต้น แข็งครับบ่ล้ม ให้ผลผลิตค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีเลยสำหรับข้าวพันธุ์เนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าเราสิได้น้อยได้หลายส่ำใดพี่น้อง ฟ้าก็ขึ้นมาแล้วพี่น้อง บ่ฟ้าวเกี่ยวก็บ่ได้ครับหันยามมาแรงมากฝน เตรียมตัวสิตกอย่างเดียว ความสูงครับบ่สูงครับเขาพันนี่พี่น้อง DC 105นะครับ ของคูโบต้า ตัวนี้ครับตัวนี้ ใส่สองโถเลยครับ หน้าธงนี่ นะครับขั้นหนึ่ง จับ ไปทางไหน <laughs> ปลาคอครับพี่น้องปลาคออยู่บวกนี่ครับบวกมุมนี่ ครับ สายลุยพี่น้องครับ สายลุยสายลุย นั่นนะคุบ ไปแล้วมันเดินหาไปแล้ว เอา <laughs> ท่านได้เตรียมอุ่มจะขั้นอยู่พี่น้องนะครับ สองขั้น เราจะมาเทแล้วมาเบิ่งเม็ดเขาน้ำกันว่าเม็ดเขาสิได้ทำใดเนาะ เม็ดเขาสีงามบ่เม็ดสิเป็นแบบใดมาเบิ่งน้ำกันครับผม ขั้นนั้นเขาน่าจะเต็มแล้วครับสัญญาณเตือนบอกแล้วว่าเขาเต็มเดี๋ยวเบิ่งเม็ดเขาน้ำกันครับผม นะครับเม็ดเขา พี่น้อง ไหลดีเลยครับไหลดีเลย เม็ดสวยครับเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับพี่น้อง ไก่ทองคำ89นะครับ เม็ดสวยๆเลย เม็ดยาวนะครับเม็ดยาวดี เม็ดยาวนะครับเม็ดยาวสวย ครับ โอเคครับผมเหลืองดีอยู่พี่น้อง อุ้มหนึ่งใส่ ประมาณตันสองครับพี่น้องได้ประมาณตันสองของสำหรับTC 105X ของคูโบต้าตัวนี้นะครับ มันจุได้ตันสองนะครับ เขาเกี่ยวในรอบหนึ่งที่มันเต็มอุ้มนะครับ นี่ครับ บรรยากาศการเกี่ยวเขานะครับไก่ทองคำ89ของ คุณพ่อ สองตระกูลกอพอเพียงนี่แหละครับมาเบิ่งว่าผลผลิตที่ออกมาทำไดเพราะว่าเพิ่นเฮ็ด4 ไร่ครับนี่4 ไร่ ว่ามันสิได้ผลผลิตหลายปานใดก็มาเบิ่งกัน ขั้นที่สองก็เต็มแล้วพี่น้องนะครับขั้นที่สองก็เต็มแล้ว หลังที่มาเทนะครับ บรรจุซ้ำกันครับประมาณตันสองนะครับของรถคันหนึ่งที่ เพิ่นนั่น บรรจุได้นะครับของรถ DC 105X คูโบต้านะครับ โฆษณาจากเขานะครับพี่น้อง <laughs> คูโบต้าเห็น คลิปผมแล้วอยากเข้ากะสนับสนุนมาได้เลยครับ คูโบต้านะรถเกี่ยวคูโบต้ารุ่นใหม่นะครับรุ่นใหญ่ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ครับบ้านตันสองพี่น้อง บรรจุได้ขั้นหนึ่ง มาเทแล้วขั้นหนึ่งอันนี้ขั้นที่สองนะครับ แต่เหลือประมาณบ่หลายนะครับ กำลังเกี่ยวอยู่ อาจจะได้ประมาณ สามขั้นนี่แหละพี่น้องสามรอบนี่แหละเกี่ยวในการเทคิดว่านะครับ โอเคครับผม นะเดี๋ยวมุมสุดท้ายครับพี่น้องมุมสามเหลี่ยม ที่แล้ว ก็ พี่น้องเสร็จแล้วครับ ขั้นหนึ่งเสร็จแล้ว ขั้นหนึ่งกำลังสิมา เขาสวยพี่น้องครับ ไหลดีเลย เรียบร้อยครับ ทีไรเสร็จสมบูรณ์ นะครับ ไปรอรุ่นน้ำหนักกันครับวันนี้พี่น้อง ว่า ไปหมองลงรับซื้อแล้วครับมันจะได้น้ำหนักหลายปานใดเนาะ ที่ได้ตามเป้าที่เขาตั้งไว้บ่ไรละตันบ่โอเคครับผม เราได้
แม่ว่า
ไม่ถึงตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ
3 ตัน 100
เราได้3 ตัน100 กิโล
ได้8 บาทก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมัน
ก็ราคาข้าวตอนนี้ก็ 8 บาท
แล้ว 8 บาท
8 บาทนะครับท่านผู้ชม
อยู่มาให้บ่เขา
นี่ครับ 8 บาท
เฮ็ดก้อนหมูได้หลังนะครับ
ก็ประมาณ4 ไร่ครับพื้นที่4 ไร่ข้าวไก่ทองคำนะครับ ก็โอเคครับ ตามนี้ครับ ครับข้างหลังก็เป็นอีกแปลงหนึ่งพี่น้องแปลงหนึ่งอันนี้ก็เฮ็ดรุ่นแปลงเมื่อกี้ที่เฮาเอารถเกี่ยวนะครับ แปลงนี้ก็อายุตอนนี้ก็อยู่ประมาณ70มื้อ70ประมาณ70กว่ามื้อนะพี่น้องประมาณนี้ ประมาณได้2 เดือนพอดีประมาณนี้นะครับ เอาไก่ทองคำ89นะครับ ตัวนั้นที่ว่านก่อนนะพี่น้องว่านก่อนเนาะว่านก่อน ตัวนี้ว่านหลังอันนี้กำลังสิม่านนั่งสิถอกพี่น้องกำลังม่านละ ประมาณ2 เดือนเศษๆนี่ละ2 เดือนนิดๆนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับวันนี้ก็พามาเบิ่งการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของชาวไร่ชาวนาเนาะพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ใดที่มัน ตอบโจทย์ที่มันสามารถให้ชาวนา เมื่อตาอาปากได้ก็อยากมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องมารับชมรับฟัง รับฟังนำพี่น้อง ก็ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ข้อมูลดีๆให้พี่ให้น้องที่เฮ็ดให้หน้าเฮาเบิ่งนำกันเนาะวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเฮาสิเอาหยังมาว่าจะว่ากันใหม่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ